ชอบมากเลยอะโอ้ยซื้อมาไม่ผิดหวังผมเงาดีมากเลย ซื้อที่หนีบผมมาใหม่ทุกคนออกกับผมตรงหยักศกแล้วก็ผมหยักมาแบบนี้ มีนี่นะ เนี่ยใหม่แกะกล่องจริงๆเป็นแผ่นแบบนี้นะ เงากริบเลย ดูดิ ความยาวของสาย ขึ้นแล้ว 250 เอา 190 แล้วกัน อุ้ยร้อนไวมาก ของโรแลนนะคะ ชอบมาก ใช้จนแบบขวดบูบี้แล้ว นี่ ใส่ไปก่อน เดี๋ยวหนีบให้ดูข้างนึงก่อน มุมปลายอย่างนี้ได้ด้วยนะ อย่างเงี้ย อันนี้ใช้ความร้อน 190 นะ ก็แบบตรงอย่างนี้แล้วอะแล้วก็ผมเงาด้วย ตรงโคนที่มันฟูๆอะทุกคนที่แบบเป็นขนแบบรูปผมฟูๆอะก็เอาลงนะเนี่ยหนีบลงอุ้ยซื้อมาไม่ผิดหวัง ดู สวยมาก ฝั่งนี้ยังไม่ได้หนีบนะคะ มันก็จะประมาณเนี้ย เงาวิบวับเลย นี่ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จทั้งหัวกันว่าเป็นยังไง เนี่ย ใช้ง่ายมากเลยเวลาหักข้อมืออะไรแล้วก็อันเนี้ยมันหมุนแบบหมุนรอบอะเราไม่ต้องมานั่งแบบหงุดหงิดกับสายที่มันพันกันอะไรเงี้ยเนี่ยเขาทำมาแล้วให้มันหมุนรอบเลย ผมแบบเรียบแล้วก็เงาดีมาก ชอบมากเลยอะซื้อมาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ผิดหวังก็ไป แต่งหน้ามาเรียบร้อยนะคะ กับผมที่เราใช้เครื่องหนีบนี้ให้ดู ผมเงาดีมากเลย ชอบมากประทับใจมากๆเลย อืม อืม